ไม่เนาะ
อ่อนอีหลีว่ะบักแคทไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเรียกมันน้องบ่ายใส่เอาตัว
อะไรวะ
อ่อนอ่อนอ่อน
ไก่
ยังไม่ต้องแล้วก็
กูบอกแล้วตำแหน่งหมองอยู่มันน่ะ
ขอยาเนี่ย
ไม่มีดอกเหลืองไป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 วงมาแล้วเพื่อน เขาวงแลนเขาวงไปแคทมึงอ่ะเอาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไปน้ำเขาน่ะ ขึ้นรถไปน้ำเขาน่ะนา โอ้ย โอ้ยเป็นปวดประสาทเพื่อน โอ้วงวงวง
Marked a location.
เฮ้ย หลังมา แล้วหลังมาแล้ว
Watch out!
ตัวนี้น้ำยาแม่งกระเด้ง
โอ้โวยเอ้ย
โอ้ยมันกว่าเราต้องไปมันนอนนี่วะ
Watch out!
จบแล้ว กินข้าวดีฟ้า
Sorry bro โทษทีเพื่อน
ลองเนินเพื่อน ข้างหลังทั้งคุณอ่ะอ๋อ AW ผมบนออกเลยว่ะนาเดียว ผมเจ็บเลย
โอ้ AW อยู่กับ
เอาตัวไปไหนแล้ววะ ดูด
อยู่ไปมันไปิหลังเนินแล้วครับหลังเนินตรงผมตายอ่ะ ตรงที่มันยิงกันตอนแรกอ่ะ โอ้ไม่บริจอดว่ะเว้ย
จ้าคุยยังดูนี่ลิ้นน้ำกันมาแต่บักโดน
เห็นไหมนั่นไงเพื่อนมันอยู่ต้นไม้ต้นไม้ นี่แหละต้นไม้นี่แหละ นี่แหละ
มันบ่ได้อยู่ต้นไม้มันอยู่อุ้มหญ้าว่าหั่น
เอาหมูขึ้นอยู่ที่ไหนวะ
คิดว่าสามครั้ง หนึ่งศูนย์
ถ้าหมายก็ก่อนเถอะตายหรอวะเดี๋ยวว่าก่อนเดียวตัว
เดี๋ยวตัวหนึ่งนั่นไงตัวหนึ่งเห็นไหมใต้ต้นไม้แหละนี่แหละนี่แหละข้างในข้างหน้าแหละนี่แหละใช่เห็นไหมหัวดำอยู่
ไม่ก่อนไง
Watch out!
ใช่ใช่ตัวนี้แหละนั่นแหละลุกแล้ว
เลยถามใครอ่ะ
มีคน
นั่นไงนั่นไงเห็นไหม
ผีบ้ามาแล้วแล้ว
Watch out!
โอ้
Watch out!
ตัวอยู่ขอบวงตัวหนึ่งนู่นไกลนู่นต้นไม้นู่น
ไม่ใช่อะไรอ่ะ ไม่เปิดรั่วก่อนอ่ะ
แม่งนั้นเนี่ย
แล้วมึงเอาไปใหญ่ก่อนทำไมอ่ะ ถึงก็เหม็นเลย แล้วยังขายไม่ได้เลยอ่ะ
ฮะไม่ใช่ มันไม่ตอนนั้นมันยังไม่อ้วน
ไหนอ่ะแล้วนี้อะไรขายอ่ะ
ฮะ
ขายไปยังอ่ะ เอ้ยไอ้ดินเอาโค้กให้พี่เลย
มีคน
ข้าว ข้าวพ่อ
อ๋อมันด่าพ่อพี่อ่ะ
เดี๋ยว เอาไอ้นี่เนี่ยเอาไอ้นี่ปิดก็ไอ้นี่แล้ว
อะไรพี่
นี่ได้แล้ว จับนี่ไม่มึงอะจับตัวไว้หรือกูขยับเอง